วันจันทร์กันก่อนครับ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์ดวงการงานประจำวันพฤหัสบดีนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีราบรื่นคล่องตัวคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่ายเลยทีเดียวครับทั้งเรื่องของการค้าขายธุรกิจก็ดีประสบความสำเร็จด้วยเรื่องของการเงินทองนะครับเรื่องของ การใช้จ่ายเงินทองต่างๆเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับพอมีพอกินพอใช้เรื่องของการหมุนเงินก็หมุนไปได้แบบพอดีพอดีพอเพียงครับส่วนเรื่องของความรักนะครับวันนี้ใครมีแฟนมีคนรักต้องระมัดระวังความขัดแย้งหรือความหึงหวงนะครับปัญหาเชิงรักสามเศร้านิดนึงนะครับบางทีอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันก็มีเกิดขึ้นได้ครับต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งมากันที่วันถัดมาครับคือวันอังคาร ผู้ที่เกิดในวันอังคารครับดวงการงานก็ราบรื่นเหมือนเช่นคนวันจันทร์แหละครับคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ดีประสบความสำเร็จได้โดยง่ายนะครับการค้าขายเจรจาธุรกิจต่างๆก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเรื่องการเงินนะครับหมายถึงการเก็บเงินการมีรายได้เข้ามานะครับการมีความมั่นคงเรื่องของการเงินนั่นเองใครที่คิดวางแผนจะเก็บเงินจะแบ่งสรรปันส่วนจะจัดการการเงินอย่างไรทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้จะคลี่คลายราบรื่นและลงตัวครับ มากันที่ความรักนะครับคนที่มีคนรักต้องระมัดระวังให้ดีอาจจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันแรงๆส่วนคนที่ยังโสดอยู่ดวงความรักยังไม่ค่อยขึ้นครับ มาต่อกันที่วันพุธครับ ผู้ที่เกิดในวันพุธดวงการงานก็ดีเหมือนกันนะครับวันนี้จะ สบายกว่าคนวันจันทร์อังคารด้วยซ้ำไปนะครับพระพิฆเนศปางราชาโชคประสบความสำเร็จได้โดยง่ายไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องอะไรลำบากมากนักนะครับงานก็ไปอย่างราบรื่นดีมันจะโดดเด่นสำหรับคนที่ประกอบธุรกิจการค้าส่วนตัวครับส่วนคนที่ทำงานในองค์กรก็ไม่ต้องน้อยหน้าครับคลี่คลายเรื่องของวิกฤตการงานคลี่คลายปัญหาแก้ไขปัญหาเรื่องการงานไปได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับแถมยังมีคนยื่นมือให้ความช่วยเหลือ support ด้วย ส่วนเรื่องของการเงินยังมีความ ที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับหรือว่าต้องมีความรอบคอบรัดกุมในการใช้จ่ายการเงินหรือว่าต้องดูแลทรัพย์สินเงินทองให้ดีเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของการเสียเงินแบบไม่ควรเสียไม่เต็มใจเสียสิ่งของทรัพย์สิน สูญหายหรือว่ามีการเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับต้องระมัดระวังในวันพฤหัสนี้พอสมควรครับ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ย คนที่ยังโสดอยู่นะครับดวงความรักก็ยังไม่ค่อยขึ้นมันหมายถึงคนที่มีโลกส่วนตัวยังคิดเรื่องของการงานการเงินอยู่นะครับยังไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักส่วนคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากนักนะครับหรืออาจจะเบื่ออยากพักอยู่คนเดียวลำพังอยากปลีกวิเวกสักระยะหนึ่งก็ได้ครับ เหมือนกับวันพฤหัสเนี้ยคนวัน อังคารนะครับไม่ค่อยอยากไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครอย่างนี้เป็นต้นครับ ทีนี้มากันที่วันถัดมาก็คือวันพุธนะครับ เอาโทษทีครับคนวันพฤหัสบดีนะครับเมื่อกี้จะหมายถึงคนวันพุธ นี้มาดูของคนวันพฤหัสบดีกัน คนวันพฤหัสบดีครับ การงานเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคนิดนึงครับแต่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะตัวความอดทนเป็นที่ตั้งและจะผ่านพ้นปัญหาไปได้ไพ่ใบนี้หมายถึงความอดทนเลยครับเพราะฉะนั้นทำงานอยู่ในองค์กรหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามเนี่ยอาจจะเจอปัญหาหนักๆหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เข้ามาทำให้เราต้องใช้ความอดทนพยายามแล้วก็จะผ่านไปได้ครับ มันอาจจะหมายถึงโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการโปรเจกต์ที่เราต้องรับผิดชอบก็ได้ครับ ส่วนเรื่องของการเงินนะครับหมายถึงมีช่องทางแสวงหาเงินหมุนเงินเก่งครับมีความคล่องตัวเรื่องของการเงินแต่ว่าโชคลาภลาภลอยเนี่ยยังไม่ค่อยมีมากนักจะเน้นเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถการเจรจาต่อรองการใช้ไหวพริบปฏิภาณในการหาเงินมากกว่าครับส่วนเรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนวันพฤหัสบดีครับเรื่องของความสัมพันธ์กับแฟนกับคนรักกับคนต่างเพศคนที่ยังโสดอยู่ก็เป็นดวงที่มีเสน่ห์มีคนนิยมชมชอบในวันนี้ด้วยครับ มากันที่วันถัดมาคือวันศุกร์ครับ ผู้ที่เกิดในวันศุกร์ดวงการงานประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมโดดเด่นแล้วก็ได้รับ คำชื่นชมคำนิยมชมชอบเต็มไปหมดเลยนะครับมันจะโดดเด่นสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการค้าและคนทำงานในองค์กรเลยครับ ใครที่จะต้องเคลียร์งานจะต้อง present งานติดต่อสื่อสารเรื่องการงานในวันนี้วันพฤหัสนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ มาที่เรื่องของการเงินการเงินยังมีการหมุนเวียนมีความไม่นิ่งมีความผันผวนอยู่ประเภทที่ว่ารับซ้ายจ่ายขวารับซ้ายจ่ายขวาหมุนเวียนไปเรื่อยๆครับเงินอาจจะไม่ได้มีเหลือเก็บมากนักนะครับแต่ก็ยังพอหมุนประคับประคองเอาตัวรอดไปได้อยู่ครับโดยเฉพาะคนที่ต้องหมุนจ่ายเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินต่างๆส่วนเรื่องของความรักนะครับดวงความรักเนี่ยจะเน้นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีการช่วยเหลือกันกับคนรักครับคนที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะมีคนมารักมาชอบหรือว่าได้เพื่อนที่ดีเป็นคู่คิดคู่ปรึกษากันครับ ส่วนวันถัดมาของเราคือวันเสาร์นะครับ ผู้ที่เกิดในวันเสาร์ครับดวงการงานดีมากๆราบรื่นมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์เจ้านายผู้ใหญ่ก็เอ็นดูรักใคร่ส่งเสริมด้วยครับคนทำงานในองค์กรและคนทำธุรกิจส่วนตัวก็ดีครับธุรกิจส่วนตัวก็จะมีลูกค้ามาตอบรับมาอุดหนุนเป็นอย่างดีเรื่องเงินทองยังต้องระมัดระวังความสับเพร่าความประมาทนะครับละเอียดความไม่ละเอียดถี่ถ้วนพอในเชิงเอกสารการเงินบ้างหรือว่าการให้คนหยิบยืมเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีเลยเฉพาะ บริวารหรือคนใกล้ตัวที่ดูแลเรื่องเงินให้เราด้วยนะครับ มากันที่เรื่องของความรักนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากความรักความสัมพันธ์กับคนรักคู่ครองคนใกล้ชิดนะครับหรือคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยก็อาจจะเจอคนถูกอกถูกใจคนที่ไปพบปะพบเจอกันแล้วเข้ากันได้พูดคุยกันได้ติดต่อสื่อสารกันแล้วก็ราบรื่นลงตัวครับ ถือว่าเป็นวันที่มีเสน่ห์วันหนึ่งมีสง่าราศีสำหรับคนวันเสาร์ครับ มาต่อที่วันสุดท้ายของเราก็คือวันอาทิตย์ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ การงานก็ถือว่าการทำงานร่วมกันกับทีมงานกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีงานค้าขายธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวกับต่างชาติข้ามชาติก็ประสบความสำเร็จครับ มาที่เรื่องการเงินการเงินเนี่ยเหนื่อยกับการหมุนเงินพอสมควรเลยทีเดียวครับเขาเรียกว่าตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยทีเดียวควรหลีกเลี่ยงเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงการพนันต่างๆดวงด้านนี้ยังไม่ค่อยมีในวันนี้นะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของข้าวของทรัพย์สินเงินทองสูญหายเสียหายด้วยครับ